ด้วยความเคารพเทิดทูนบูชาสูงสุดอย่างไม่มีประมาณ ที่ผองศิษย์ทั้งหลายมีต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ได้แสดงให้ประจักษ์แก่สายตามหาชน ในพิธีอัญเชิญรูปหล่อของท่านที่หล่อด้วยทองคำ เวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ ในวาระวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 127 ปี วันจันทร์ที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2554 ก่อนจะอัญเชิญท่านไปประดิษฐานณวัดสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นสถานที่เกิดใหม่ในเพศสมณะของท่าน ด้วยพลังศรัทธาของลูกหลานที่มีต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ แม้จะอยู่ในภาวะวิกฤต น้ำไหลบ่าท่วมในหลายพื้นที่ของประเทศไทย อีกทั้งสายฝนก็ตกลงมาอย่างไม่ขาดสาย สร้างความลำบากให้บังเกิดขึ้น แต่กระนั้นลูกหลานหลวงปู่ทุกคนต่างไม่หวั่นเกรงต่ออุปสรรค ภาคเพียรเดินทางมาร่วมในพิธีอัญเชิญรูปหล่อทองคำของท่าน เวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ ด้วยความกตัญญูกตเวที และด้วยความปรารถนาที่จะสั่งสมบุญบารมีเพื่อเชื่อมสายบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ท่ามกลางสายฝนโปรยปรายลงมาอย่างต่อเนื่อง หาได้เป็นอุปสรรคต่อลูกหลานพันรื้อวัตะ ดวงใจทุกดวงต่างปีติด้วยความสุขอันประมาณค่ามิได้ สายฝนที่ตกมากระทบกายจึงสัมผัสคล้ายดั่งน้ำทิพย์ชโลมกายและใจให้ชุ่มเย็น
ทุกจักรวาลทั้งนิพพานถอดกาย ไม่มีผู้ใดรู้เรื่องการปราบมาร
เป็นเรื่องง่ายได้ที่ท่านจะไปนิพพาน
แต่ท่าน ขออยู่ปราบมาร ไปจนถึง ที่สุด แห่งธรรม
ท่านสอนให้เรา เข้าถึงธรรมกาย พระคุณมากมายของหลวงพ่อวัดปากน้ำ
ตลอดชีวิตทั้งคืนวันท่านตรากตรำ
รำศึก พิชิตมาร อบรมพร่ำสอนแก้ทุกโรคภัย
ท่านละสังขารกลับคืนไปดุสิตบุรี มาถึงวันนี้อยากให้ท่านหวนคืนมาใหม่
ด้วยรูปทองคำงดงามสดใสอำไพ เหมือนมีชีวิตใหม่ให้ลูกหลานกราบไหว้บูชา
ในวันเดียวกันวันที่ท่านเกิดมาโลกนี้ ลูกหลานเปรตรีจึงได้พร้อมใจกันมา รวบรวมกองทองของผู้มี บุญญา อัญเชิญท่านคืนชีวาหวนกลับมาด้วยรูปทองคำ รวบรวมกองทองของผู้มี บุญญา อัญเชิญท่านคืนชีวา หวนกลับมาด้วยรูปทองคำ
ในวันที่พระเดชพระคุณหลวงปู่เกิดใหม่ด้วยรูปกายเนื้อ แม้จะล่วงมาถึง 127 ปี แต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มโนปณิธานของท่านกลับยิ่งกระจ่างชัด คำว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จที่ท่านให้ไว้ ยังคงได้รับการสืบสานให้มหาชนทั้งหลายได้นำมาปฏิบัติตาม พระคุณของท่านนั้นยิ่งใหญ่ไพศาลเกินจะหาถ้อยคำใดมาเปรียบประมาณได้ ในวันนี้ ผองศิษย์ทั้งหลายจึงขอน้อมนำความตั้งใจ ขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชาเพื่อแสดงความกตัญญูบูชาธรรมต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร
ช่างสุขใจ ได้สร้างบุญใหญ่ บูชาพระคุณ ขอบุญเกื้อหนุน ค้ำจุนให้เราเข้าถึงธรรมกาย ให้ได้ติดตามพระผู้ปราบมารทุกภพทุกชาติ ให้เราเปรื่องปราดตลอดทุกศาสตร์จนถึงจุดหมาย
ให้ได้ที่สุด สมบัติทั้งหลายสะดวกง่ายดาย
ให้ยิ้มสดใส กลับสู่พิมาน สิงห์บุรี ให้ยิ้มสดใส กลับสู่พิมาน สิงห์บุรี